สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงกลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจนนะครับแล้วก็ไม่มีแอปเป๋าตังนะครับเพื่อรับเงิน 7,000 บาทนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะมีใครบ้างนะครับ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในโครงการเราชนะแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มที่2ก็คือผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและผู้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ แล้วก็กลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์นะครับหรือไม่มีข้อมูลในฐานข้อมูลของภาครัฐนั่นเองนะครับผมวันนี้นะผมจะมารีวิวเจาะกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่3นั่นเองนะ ถัดมานะครับจะสมัครเข้าร่วมโครงการได้อย่างไรนะครับผม สำหรับโครงการเราชนะนะครับจะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มนะครับผมของทุกวันนะ ซึ่งสามารถสมัครได้ที่ เว็บไซต์นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ www.raochana.com นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ กรอกข้อมูลของเราลงไปภายในเว็บไซต์นะครับผมแค่นี้นะครับก็เสร็จสิ้นการสมัครแล้วนะครับแล้วจะรู้ได้อย่างไรนะครับผมว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะครับผม ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผมให้เข้าไปที่เว็บไซต์ www.raochana.com อีกครั้งนะครับผมเพื่อตรวจสอบผลการสมัครว่าเราได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับถ้าผ่านเกณฑ์ตรวจสอบสิทธิ์ จะเริ่มใช้เงินได้อย่างไรนะครับผม หลังจากลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com นะครับและผ่านการคัดกรองตามเกณฑ์ที่กำหนด จะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐหรือที่เรียกกันว่า G-Wallet นะครับผมซึ่งอยู่ในแอปพลิเคชันที่เรียกตัวเองว่า เป๋าตังนะครับผมต้องไปยืนยันตัวเองภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนจึงจะเริ่มได้รับเงินนะครับ เริ่มโอนเงินงวดแรกจำนวน 3,000 บาทในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผมหลังจากนั้นเงินจะโอนเข้าเป็นรายสัปดาห์นะครับผมสัปดาห์ละ 1,000 บาทจนครบจำนวน 7,000 บาทนะครับ ซึ่งจะโอนเงินเข้าทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ เริ่มใช้เงินได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ แล้วจะใช้สิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการสามารถใช้เงินได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ร้านค้าและผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ทั้งนี้นะเงินจากโครงการเราชนะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ สุดท้ายนะครับผมเรามาทบทวนเกณฑ์ของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการกันนิดนึงนะครับผม เกณฑ์ของผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะมีดังนี้นะครับ เป็นผู้มีสัญชาติไทยนะครับผมอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ ไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการ และบำนาญส่วนราชการนะครับ ไม่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาท ไม่เป็นผู้มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทนะครับผม โดยเว็บไซต์ www.raochana.com นะครับผมจะพร้อมให้ประชาชนได้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมนี้นะครับผมเตรียมตัวไว้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำนะครับ ฝากพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ